แฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกจ้าวมวยไทย จากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 16 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 นะครับ คู่แรกนั้นก็จะเป็นพันโทพีเคแสนชัยมวยไทยยิม พบกับธนเพชรน้องบีรถสวยชาเจต พิกัดน้ำหนัก 104 ปอนด์ครับ คู่ที่ 2 เป็นยอดชัตพี สิงห์จตุรัสพบกับทางด้านเสือฝั่งซ้ายเกียรติธงยศพิกัดน้ำหนัก 112 ปอนด์ คู่ที่ 3ก็จะเป็นการชิงแชมป์ว่างนะครับ รุ่นน้ำหนักไม่เกิน 130 ปอนด์ดาวเด่น พันทองยิมพบกับทางด้านเกียรติศักดิ์ ชูทางด่วนพิกัดน้ำหนัก 130 ปอนด์ และปิดท้ายรายการโดยเพชรยอดดอย STP วังเจ้าเขนพบกับทางด้าน เหียนทันดักสวนจากคาเฟ่พิกัดน้ำหนัก 25 ปอนด์ครับ125 ปอนด์นะครับ มาดูน้ำหนักคู่แรกครับคู่แรกน้ำพันโทมา 103.8 ขาดไป 0.2 เพชรน้องบีมา 104 ปอนด์เท่าพิกัด ยอดพเทพีมา 112.2 ลดไป 0.2 เสือฝั่งซ้ายมา 112 ปอนด์เท่าพิกัด ดาวเด่นมา 130 ปอนด์เท่าพิกัดนะครับเกียรติศักดิ์ มา 130.6 ลดไป 0.6 เพชรยอดดอยมา 126.8 ลดไป 1.8 ส่วนเหงียนทันดักมา 124.8 ขายไป 0.2 นี่คือน้ำหนักมวยเมื่อเช้านะครับ แฟนคลับก็อย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำตลอด @PK24 หลายพักยกระบบอัตโนมัตินะครับสิ่งดีที่ผมแนะนำ ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับ เข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลยนะครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย หากติดขัดหรือไม่เข้าใจตรงไหนโทรสอบถาม ผมได้ตลอดเวลานะครับ 093 005 0480 พร้อมให้คำแนะนำทุกๆท่านเลยนะครับ ที่ตรงนี้ราคาเรทช่อง 3ช่อง7สี เปิดมาของวันศุกร์2วัน 3 วัน รายการศึกมวยวันรายการยอดฮิตณเวลานี้ เปิดมาของวันศุกร์เป็นอาทิตย์ และก็ทุกวันที่มีมวยก็จะมีราคาเลยหลังการชั่งน้ำหนัก เราเข้าไปศึกษา เข้าไปดูข้อมูลไว้นำมาเปรียบเทียบกับราคาเรทก่อนมวยขึ้นชกไหลต่อไหลรองไปทางไหนเราก็จะรู้เราก็เห็นด้วยตนเอง ไม่มีใครหลอกเราได้ และก็ที่ตรงนี้ราคา100 ละบาท200 ละบาท เปิดให้เราเลือกตัวบางทุนใช้สิ่งดีที่ตรงนี้เป็นหลักประกัน ในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับ @PK24 ที่เดียวจบครบทุกความมัน การันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับ ต่อไปมาดูราคาเรทครับคู่แรกนั้นพันโทเป็นต่อ 54 คู่ที่ 2 ยอดตะพีเป็นต่อ 54 เช่นเดียวกัน ดาวเด่นเป็นต่ออยู่ที่ 74 เพชรยอดดอยกับเหงียนทันดักเหงียนทันดักเป็นต่อ 19 นี่คือราคาเรทมวยประจำวันนี้นะครับ ต่อไป มาดูมวยรักมวยชอบผมเลยนะครับคู่แรกนั้นพันโท ตัวนี้แข้งเนียนฉลาดรวดเร็วซ้อม พีเค ส่วนเพชรน้องบีซ้อมอยู่รถสวยจ่าเจต มวยจากโคราชคู่นี้พันโทเนี่ยช่วงหลังฟอร์มสดรวดเร็วหน้าเสือดี ส่วนเพชรน้องบีเนี่ย กระดูกดี แต่ว่าฟอร์มไม่ค่อยมั่นคง วันนี้เรทเปิดมาเพชรน้องบีนี่เป็นรอง น่าลงทุนรองมากครับ กระดูกดีกว่าหนักแรงไม่เป็นรอง ยังไงก็มีโอกาสพลิกมาเป็นต่อเยอะมาก พลิกมาเป็นต่อก็ตัวบางตัวเราและมีโอกาสพลิกชนะได้ด้วย คู่แรกลงทุนรองไปที่เพชรน้องบีรถสวยจ่าเจต คู่ที่สองยอดปฏิพีสิงห์จตุรัสตัวนี้หนักแรงทุกลูก มาเจอกับเสือฝั่งซ้ายเข่าในแข็งแกร่งจากสปป.ลาว ซ้อมอยู่กับทีมงานผู้ใหญ่ไก่เรนูนะครับจากนครพนม เข่าในแข็งแกร่งแต่ว่าช้า ยอดปฏิพีเนี่ยขึ้นมาเป็นต่อ 5-4 ต้นๆไปก่อนแน่นอน ส่วนตัวผมชอบไปที่เสือฝั่งซ้าย ยิ่งไหลต่อไปไกลยิ่งน่าลงทุนรอง เดินบทเดินเบียดไปปลายน่าจะพลิก มาชนะได้ วันนี้ลงทุนน้อยได้เยอะรองไปที่เสือฝั่งซ้ายเขตตรงยศทีมงานผู้ใหญ่แก่เรนู น่าลงทุนรองครับดูคู่เอกครับชิงแชมป์รุ่น130 ปอนด์ ดาวเด่นหรือเจ้าฉลามขาวเขาในแข็งแกร่งกระดูกดีรวดเร็ว ส่วนเกียรติศักดิ์นี่ประเภทฟอร์มสด8ไฟนี่ สะกดคำว่าแพ้ไม่เป็น ทีมงานหน้าเสือดีแข็งแกร่ง คู่นี้ดาวเด่นหรือเจ้าฉลามขาวนี่ฝีมือกระดูกดีกว่าค่อนข้างเยอะ แต่มาเจอกับนักชกที่หน้าเสือแกร่งหน้าเสือแข็งฟอร์มสดก็เลยไม่ห่าง ส่วนตัวผมก็ยังชอบไปที่ดาวเด่นพีเคแสนชัยมวยไทยยิม กระดูกดีเข่าในแข็งแกร่ง มองว่าเจ้าชนะได้ไม่ยากครับเป็นทีเด็ดเลยวันนี้ดาวเด่นพีเคแสนชัยมวยไทยยิม มาดูคู่ปิดท้ายรายการครับใครนับใครนอกมารุ้นกันเพชรยอดดอยเจอกับเหียนทันดัก เพชรยอดดอยนี่ประเภทหนักแรงแต่ว่ากระดูกเป็นรองเหียนทันดักเนี่ยหมัดหนัก แข้งเนียนจากเวียดนาม คู่นี้น่าลงทุนรองไปที่เพชรยอดดอยแต่ว่าไม่ห่างนะครับคู่นี้ถ้ามีโอกาสเข้าแล้วลืมออกตัวบางทุน สรุปมวยรักมวยชอบวันนี้คู่แรกชอบไปที่เพชรน้องบีน่าลงทุนรอง คู่ที่สองรองไปที่เสือฝั่งซ้าย ทีมงานผู้ใหญ่ไก่เล่นเยอะ คู่ที่สามเป็นทีเด็ดในรายการวันนี้ดาวเด่นพีเคแสนชัยมวยไทยยิม ดีกว่าครบวงจรยกเว้นหน้าเสือ และปิดท้ายรายการด้วยเพชรยอดดอยวันนี้เป็นมวยที่น่าลงทุนรอง คู่นี้ใครนับใครนอกมาลุ้นกันนะครับขอบคุณสำหรับคำใจที่มีผมมาโดยตลอดพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ